เข้าใจไหมครับนะครับห้ามพูดคำว่าอะไรครับ
ไก่ครับ
ไหนบอกเข้าใจห้ามพูดคำว่า
อันนั้นนั่นนั่น
พร้อมนะครับ พร้อมครับเริ่มครับ
หมูเป็ดเป็ดไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสลับที่ก่อน
ครับที่ครับที่พร้อมนะครับครับหมู
เป็ดไก่ สลับที่แป๊บนึง
โอ้เล่นดีๆเอาอยู่ตรงนี้แล้วนานแน่นะครับ
แน่ครับ
พร้อมไหมครับ
เป็ดไก่ครับ ผมอยู่คนแรก
เอาอยู่คนแรก พร้อมนะครับ เอาละครับ
ครับครับ
เริ่มครับ
ไก่ครับ
ครับก็ อยู่มาตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าพวกคุณจบจากที่ไหนกันมาเลยครับอย่างคุณนี่จบที่ไหนมาครับ
ธรรมศาสตร์ รัฐศาสตร์ครับ
นิตินิติเทศศาสตร์
รัฐศาสตร์ครับ
รามศาสตร์ครับ
คุณถามคนอื่นเนี่ยแล้วคุณจบมาจากไหนครับ
ผมก็ไม่อยากจะคุย
ผมก็ไม่อยากจะฟังครับ
เออคือผมเนี่ยเอาเอ้ยหน่อย
พอครับพอ
ผมเนี่ยจบปริญญาตรีจากชิคาโก
โอ้โห
ปริญญาโทจากเมืองเช็ก
โอ้โห
ปริญญาเอกที่วัดอุทัยใจ
โอ้โห มาเรียนทำไมเนี่ย
เรียนเอาเหรียญ แล้วพวกคุณเนี่ยจบกันสูงๆเนี่ยความสามารถพิเศษต้องมีอย่างคุณนี่ได้ไหม
ผมพูดภาษาอังกฤษได้ครับ
อ่าอ่าอย่างสัตว์
Animal
เสือ
Tiger
สิงโต
Lion
นกยูง
Peacock
นกพิราบ
ผักกาดกระป๋อง พอดีหิวข้าวต้มครับ
อ๋ออยู่ในภาพที่หนูนี่ อย่างอย่างปลา
Fish
โอ้ ฟิตมาเป็นฝอยเลย ปลา
Fish
ปลาช่อน
แม่ลา
ปลาหมอ
Fish Doctor
ปลาไหล
Fish Slider ครับ
ความ ความสามารถพิเศษคุณนี่มีอะไรบ้างครับ
โอ้ผมนี่ท่องภาษาอังกฤษได้ยาวเป็นกิโลครับ
เป็นกิโลเลย
ครับ
จัดมาครับ
อย่างวันนี่แหละครับ
วันแปลว่าหนึ่ง
วันหนึ่งถึงถูกอยู่ต้านหวานสวีทซีดนั่งยังหนุ่มรูมห้อง ร้องร้องยาวขาวไว้ไกลฟัน ตาอายในอินกินอีกครับ
กิน กินมันต้องอีทดิครับ
อ่ะแล้วถ้าผมกินอิดล่ะครับ
ถ้าปากแตก เดี๋ยววันนี้ก็มีการแสดงแบบไทยๆผมก็จะแสดงตลกแบบไทยๆให้ดูครับ ขอเก้าอี้ตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาเสกวิญญาณอับดุลเข้าร่างเด็กครับและเสกวิญญาณเด็กออกจากร่างอับดุล ไสยศาสตร์มีจริงหรือไม่ครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีแล้วตั้งศาลพระภูมิไปทำไมผมเนี่ยเคยเจอมากับตาครับผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่น รุ่นที่เก้าสิบเก้าครับผมเคยเห็นครับหลวงปู่เข็มนั่งสมาธิและท่องคาถาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสาธุสาธุสาธุกองไฟยาวประมาณสิบเมตรครับหลวงปู่เข็มก้าวไปก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สะบงครับหลังจากนั้น หลังจากนั้นหลวงปู่เข็มถูกไฟคลอกตายกลางกองไฟครับ ครับคุมผ้าคุมร่างของเด็กคนนี้ครับ
เจ้าลองทรงหรือลานบิน ลานบินลานบิน
อ่ะ คุมหัวครับครับ ครับ ไปดูโชว์ครับ สังทองสีใสรู้จักไหม
รู้จักครับ
สังทองสีใสนักร้องหน้าผีเคยไปตีวาสนาชลากรวาสนาชลากรชี้หน้าด่าไอ้หน้าผียังเองขาอ่อนข้าก็ไม่ได้เห็นขอโทษครับสามวันสังทองไปรับประทานแต่พอไปดูที่คอของสังทอง
แขวนหลวงปู่เข็ม
แขวนหลวงพ่อเข็มครับนี่เรื่องจริงครับเงียบเลยครับ ก็ ดูโชว์ครับต่อไปครับ อเมบาอับดุลอับดุล เจ๊สี่หอนาฬิกา เจ๊ เจ๊สี่หอนาฬิกาครับไปรีดสีดวงยาวมาจากเงาด่างเจ็ดกิโลแปดขีด ไปรักษา ไปรักษามาทั่วฟ้าเมืองไทยครับหมอแผนดวงว่าแน่ๆยังรักษาไม่หายมาหาผมผมแนะนำไปหาไปให้หาหลวงปู่เข็มคุณเชื่อไหมอาทิตย์เดียว
ลิสีดวงหาย
หลุดไปทั้งตูดครับ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้เจ๊สีไม่มีตูดขี้แล้วครับ ครับผม อ๋อครับ
มึงก็พิงมาพิงมือกูดิ
อับดุลอับดุลอับดุลเอออับดุลเอออับดุลอับดุลอับดุล
เอ้ย
มายัง
มาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ตามมา
ตามมา
อะไร อับดุล อับดุล
เอ้ย
มายัง
มาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรรู้จักหญิงรู้จัก
รู้จัก รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ทุกชาติศาสนารู้จัก
รู้จัก
ตามยัง
ตามแล้ว
ตามยังที่พ่อถือนี่อะไร
ตามแล้ว ไมโครโฟน
มันเป็นสิ่งเร้นลับครับท่านผู้ชม เขาพูดอะไร
ผมว่าดูอะไรไร้สาระไปแล้วเนี่ยผมมาอยากฟังเพลงมากนะครับ
โอ้แล้วอาบดูนี่เอาไงครับ
เออ อับดุลเอาไปเก็บก่อนแล้ว
เอาเอาผ้าไปเก็บเอาผ้าไปเก็บ อ้าวเฮ้ย อ้าว
เอางี้ดีกว่าครับ ใครร้องเพลงของใครร้องเพลงฮัลโหลของมอสปฏิภาณได้บ้างครับ
ฮัลโหล อะไรวะ ฮัลโหลเธอแอบไปไหน ฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอแอบไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที
ผมว่าอย่างคุณมันธรรมดาไปครับ ผมอยากฟังเพลงแบบว่าเพลงฮัลโหลของมอสปฏิภาณแต่ร้องเป็น สิบหก ปีแห่งความหลังได้ไหมครับ
อ้าววันนี้ครับผมมีนักร้องมาครับช่วงเวลาต่อจากนี้คุณจะได้พบกับนักร้องที่คุณไม่อยากพบครับ แต่เป็นเวรกรรมของท่านที่มาโรงเรียนในวันนี้ครับ ก็ นักร้องคนนี้ครับเกิดมาเพื่อฆ่าสายยัน ดันดันยอดรัก
เฮ้
ผักสุรชัย สายพุ่มพวง
เฮ้ย
ล้วงชลดา
เฮ้ย
แห่ขาเย็นจิต สกิดสุนารี
เฮ้ย
แหก
เฮ้ย
แหกทุเรียนดีๆแล้วโผล่ขึ้นมาขอพบกับไมค์สุริยันครับผม คุณเนี่ยร้องเป็นไหมครับเพลง คุณนี่ร้องเป็นไหมครับ ฮัลโหลของมอสปฏิภาณทำนองสิบหกปีแห่งความหลังของสุรพงษ์สมบัติเจริญ
ว่าใครจะไปร้องได้
เอาถ้าร้องไม่ได้เชิญออกนอกเรียนเลยครับ
อะไรนะ
ฮัลโหลของมอสปฏิภาณทำนองสิบหกปีแห่งความหลังครับ
อ่างั้นต้องลองดู
ครับจัดมาครับ ฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอ ฮัลโหลฮัลโหลทำไม ไม่รับสาย ฮัลโหลฮัลโหลเธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลเธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหล แฮ่ เดี๋ยวจะโทรอีกที ครับก็ พักเสียงหัวเราะไว้แค่นี้ครับกับพวกเราตลกคณะดับตะเกียงครับผม